สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับทารอนอีกเช่นเคยครับผมที่ผมหายไปนานก็เพราะว่าไม่ค่อยจะว่างเท่าไหร่นะ โอเคเริ่มคลิปได้ครับ โอเคครับทุกคนผมก็ลงมาขุดเหมืองครับผมซึ่งผมจะวางบันไดเป็นอย่างนี้นะ อันนี้คือเหมืองที่ผมเจอครับผมคือจริงๆไอ้เหมืองเนี่ยจริงๆแล้วผมเจอตอนที่อยู่หลังไมค์ครับผมแต่ว่าผมเจออีกทางหนึ่งครับจะเป็นทางที่ทะเลทรายครับผมเป็นเหมืองที่ใหญ่มากๆครับ และเป็นเหมืองที่อันตรายมากไม่รู้ว่าจะเจอ Warden หรือเปล่าครับซึ่งมันใหญ่มาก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  โอเค แล้วก็ตัดไปตอนที่ผมกำลังขุดหินเลยแล้วกันครับ โอเคผมเจอเพชรเรียบร้อยแล้วก็ผมก็ขอโทษด้วยที่คลิปมันตัดวนไปวนมาแล้วตอนนี้ผมก็เจอ skeleton นะ ซึ่งไอ้ skeleton ตัวนี้มันมี2แบบครับผมคือแบบถือดาบคือถือดาบตีแรงมากส่วน skeleton ยิงธนูเนี่ยมันน่ารำคาญมากๆครับซึ่งมันยิงเหมือน skeleton ทั่วไปครับแต่มันอึดกว่า skeleton ทั่วไปมากๆครับ หลังจากที่ผมขุดเพชรเสร็จแล้วผมก็ออกสำรวจถ้ำต่อครับพอสำรวจไปได้ไม่นานผมก็พบเจอกับบ่อลาวาซึ่งผมต้องการ obsidian ไปทำประตู Nether มากๆซึ่งผมจะไปนรกแล้วก็ตามหา netherite และก็ blaze ครับ หลังจากที่ผมเทบ่อลาวากลายเป็น obsidian เสร็จแล้วแต่ผมไม่สามารถขุดได้เพราะตอนนี้ยังไม่มีที่ขุดเพชร แล้วผมก็ได้เจอทางลงเหมืองใหม่ครับทางอะไรกันเนี่ย ถ้าเราตกลงไปเราอาจจะไม่ตายหรอกมั้งนะโอเคงั้นผมจะไหลไปตามทางน้ำแล้วกันก็ตัดตอนที่เราถึงพื้นเลยแล้วกันครับ ผมตัดสินใจว่าเมื่อกี้คือผมจะไม่ไหลไปตามน้ำครับผมแต่ผมสร้างบันไดแทนครับซึ่งผมก็มาสำรวจตรงนี้ก็คือไม่มีอะไรสักอย่างไม่มีทั้งแร่ไม่มีทั้งอะไรถึงจะมีแร่แต่ก็มีแต่แร่ที่ไร้ประโยชน์สำหรับตอนนี้ครับผมอาจจะมีประโยชน์ในวันข้างหน้าครับผมแต่ว่า แต่ผมอยากรู้ว่าหินที่เป็นรูปร่างหน้าตาเงี้ยที่ผมเดินอยู่เนี่ยคือมันใช้ทำอะไรได้นอกจากเอาไปตกแต่งบ้านครับผมคือผมลงมาคือไม่เจอแร่เลยแล้วผมต้องการแร่อย่างเช่นเพชรอย่างเช่นแบบพวกทองครับผมเพราะผมจะไป trade ไงผมเจอแต่ redstone นะผม redstone ก็มีค่าแล้วครับแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ครับผมซึ่งผมใช้งาน redstone ไม่เป็นนอกจากทำอย่างอื่นนะผม หลังจากที่ผมขุดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ตัดสินใจขึ้นมาบนบ้านซึ่งแร่แต่ละชนิดที่ผมเจอนั้นมีแต่เพชรแล้วก็ทองแล้วก็นอกนั้นก็คือเป็นแร่ผมมีอยู่แล้วแล้วก็มีเยอะมากด้วยครับ คือทุกคนครับถ้าเกิดคลิปนี้สั้นไปหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมตัดแล้วมันเหลือแค่นี้นะแล้วก็เดี๋ยวก่อนลาวาโอเค แล้วก็เผื่อรู้ว่าตัวหลังใหม่นั่นไงตัวหลังใหม่ไอ้ creeper หินเนี่ยเป็นตัวที่วิ่งเสียงดังแล้วก็เร็วมากครับผมซึ่งอันตรายมากแต่ว่าก็ทำอะไรที่ชุกเพชรผมไม่ได้อยู่ดีครับผม แต่ว่าตัวที่ควรจะระวังจริงๆก็คือตัวที่เป็น หินนะผมหินเดินได้ ซึ่งเป็นตัวที่ควรจะระวังมากๆครับผม ส่วนทางนี้ก็คือเป็นทางที่ผมเจอหลังไมค์ครับ ซึ่งหลังไมค์ผมทำอะไรไปบ้างอ่ะก็คือผมนั้นสำรวจพื้นที่โดยรอบครับผมว่ามีอะไรบ้างมีเหมืองอะไรไม่มี monster ตัวใหม่หรือว่าอะไรบ้างครับผมแค่นั้นเลยครับแล้วก็ตามหาแร่ใหม่ๆครับผมแล้วก็นั่นแหละครับตามหาอย่างเช่นเพชรให้ได้เยอะที่สุดเพื่อจะทำเป็นแบบชุดเกราะเพชรอีกอันหนึ่งเพราะว่าอันนี้มัน enchant แล้วนะก็สาเหตุที่ต้องทำอีกอันหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดผมเจอ netherite อ่ะผมก็ต้องเอามาอยู่ดีนะ คลิปนี้เวลาสูงสุดน่าจะ 5 นาทีครับผม ซึ่งคือตอนอ่านมัน 1 ชั่วโมงครับผม แต่ว่าตอนตัดเนี่ยมันเหลือ 5 นาทีแล้ว แล้วตอนอัดอีกรอบมันก็5 นาที 4 นาทีนู่นนะ ก็คือก็ขอโทษด้วยที่คลิปมันสั้นครับผม แต่ว่าก็ ผมก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างครับผม ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ถึงจะปิดเทอมแต่ว่าไม่ว่างครับ ผมก็หาเวลามาทำให้ครับ โอเคงั้นผมก็ตัดตอนที่ผมถึงบ้านเลยแล้วกันครับ แล้วตอนที่ผมเล่นหลังไมค์นะ คือเกาะที่ผมจะให้ทุกคนไปคือเกาะหน้าเนี่ยครับ เกาะหน้านี่เลยใช่ครับนั่นแหละเกาะตรงนั้นก็คือผมหนีตัวหลายตัวมากครับผมจะบอกให้ว่ามีกี่ตัวมี5ตัวที่ผมหนีมาก็คือตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับโอเคงั้นผมจะเอาเรือไปตรงนั้นเลยแล้วกันแล้วผมจะจอดเรือแถวๆนั้นไม่ใกล้ไม่ไกลนักครับผมแล้วผมก็จะอ้อมเดินขึ้นเกาะครับผม โอเคครับทุกคนก็ขึ้นเกาะมาเรียบร้อยเสียงผมจะดูง่วงๆเพราะผมจะอัดเสียงตอนกลางคืนนะอันนี้ก็3 ทุ่มแล้วแล้วผมก็เจอแพนด้านะ ซึ่งปกติเลยผมไม่เคยพูดตามสคริปต์ครับผม ยกเว้นตอนที่สมัยนู้นเลยครับที่ทำแอนิเมชันครับผม อันนั้นพูดตามสคริปต์ แต่อันเนี้ยคือผมพากย์สดเลยครับ ไม่มีสคริปต์อะไรทั้งนั้นครับแต่ถึงจะพูดอย่างนี้ก็ได้แต่ก็ควรจะมีสคริปต์บ้างครับ โดยคำที่ผมจะพูดไม่ได้นะแต่ส่วนไอ้แพนดี้แพน ไอ้แพนด้าดิใช่แพนด้าเนี่ยบอกเลยว่าตีแล้วไหมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ แต่ผมรู้สึกว่าดาบเพชรทำไมมันตีมัน ไม่ค่อยเข้ากับแต่ว่าคนฉลาดที่แท้จริงเขาจะไม่สู้ด้วยครับผมแต่ว่าเขาจะใช้สมองขโมยของเลยครับคือผมจำได้ว่าของในเนี้ยคือทอง12เม็ดมั้งครับคือมันจะสุ่มเอาครับมั้งนะ1 2 3 4ใช่12เม็ดแล้วก็แร่ประหลาดที่ใช้ไม่ได้กับ mod pack นี้เพราะว่า mod ชุดเกราะของ mod pack เนี่ยก็คือมันใช้งานไม่ได้โอเคผมเห็นว่าไอ้ mod pack เนี่ยก็คือมันมี V2 มาครับแต่ผมไม่สามารถโหลดได้ซึ่งไม่รู้ว่าโหลดยังไงครับซึ่งไม่รู้ว่าที่โหลดมาอยู่ไหนโอเคก็ต่อไปตอนเจออะไรใหม่ๆเลยเรียกกันครับแล้วผมก็เดี๋ยวผมจะกลับบ้านพักที่ซ่อนของมีค่ามากๆเอาไว้ครับเฮ้ยบ้านพักนี่มันอะไรกันฟะเดี๋ยว ฮะโมเพชรเหรอ โอเคผมได้เพชรแล้วไม่ต้องไปเสียเวลาลงเหมืองเพิ่มเพราะว่าในเหมืองนั้นแทบจะไม่มีเพชรเลยเพชรคือหายากมากๆไม่สู้เราไปหาตามพวกแบบอาคารนะ โอเคผมได้เพชรละ9เม็ด โอเคงั้นก็ต่อไปตอนที่เราเจออะไรที่มันแบบมีค่ากว่านี้หรือว่าสิ่งที่ผมจะเรียกกันก็คือ อะไรใหม่ๆที่มันดูดีกว่านี้ครับผมแล้วก็ทุกคนเห็นไอ้แท่นบูชาตรงนั้นไหมครับ แท่นบูชาตรงนั้นอ่ะด้านใต้คือจะมีเหล็กจำนวนมหาศาลจำนวน6บล็อกครับผมเหล็ก6บล็อกก็คือนี่คือสาเหตุว่าทำไมเหล็กผมเยอะจัง ก็คือได้มาจากไอ้ตรงนี้แหละครับก็คือด้านใต้เนี่ยก็คือมันจะมีบล็อกเหล็กอยู่ครับ ถ้าทุกคนเอา mod เนี่ยไปลองเล่นดูคือทุกคนน่าจะดีใจมากก็คือมีของเริ่มต้นอย่างเหล็กเนี่ย คือเหล็กประมาณ6บล็อกมั้งนะน่าจะ5บล็อกครับผมเพราะว่าในนั้นมีกล่องอยู่ครับ ซึ่งเป็นกล่องที่ในนั้นก็จะไม่ค่อยจะมีอะไรมากเท่าไหร่ครับ คือจะให้ดีเลยก็คือผมต้องการลายชุดเกราะครับผมแต่ว่า ไอ้แถวเนี้ยผมจำได้คือมีกิฟฟินกับโทอยู่ครับ ทุกคนรู้จักโทกันหรือเปล่าครับ โทก็คือในตำนานก็คือมันจะเป็นยักษ์ที่ถ้าเกิดมันโดนแสงอาทิตย์คือมันจะกลายเป็นแบบหินครับผม ซึ่งในเกม Minecraft เนี่ยพอมันมาอยู่ในเกม Minecraft คือมันจะน่ากลัวมากๆตอนกลางคืน แต่ว่ามันจะอ่อนแอในตอนเช้าคือตอนเช้าเราจะตีมันไม่ได้ เพราะว่าเป็นหินอยู่ครับ ต้องรอตอนกลางคืนเท่านั้นแล้วผมเจออาคารอะไรสักอย่างแฮะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปสำรวจแล้วกันครับ น่าจะเป็นอาคารพวก dungeon มาครับ แล้วก็ข้างบนน่าจะเป็นพวกสมบัติครับ แล้วตอนนี้ผมก็กำลังจะหากิฟฟินอยู่เพราะผมต้องการเวลครับผมเพราะผมจำได้ว่าแถวนี้มีกิฟฟินอยู่ครับก็ตัดไปตอนที่เราเจอเลยละกันครับ พอผมมุ่งหน้าเดินมาและหันซ้ายมานิดนึงผมก็เจอรังกิฟฟินครับผมแต่รู้สึกว่าจะไม่ใช่กิฟฟินที่เป็นคู่อริผม แต่ว่าเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับแต่เป็นสายพันธุ์ที่สวยมาก แต่ว่าผมต้องการเวลคือผมต้องการจะฆ่ามัน ซึ่งไอ้กิฟฟินในวันนี้คือมันบินได้มันมีปีกอะเนาะก็อย่างที่ผมเคยบอกครับกิฟฟินในเกมนี้ถ้าเรามีของครบสิก็คือกิฟฟินก็คือมันแบบ มันก็จะดูไม่ค่อยจะน่ากลัวเท่าไหร่ครับผมก็ตัดตอนที่เราสังหารมันเลยแล้วกันไม่สิมันไม่ต้องตัดหรอกครับเดี๋ยวมันก็ตายเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าดาบผมแรงแล้วก็เกราะผมครบเซตแต่ว่าดูไปดูมากิฟฟินก็ตีแรงดีแฮะได้เวลมาหนึ่งเวลถือว่าคุ้มค่าไหมคุ้มค่าครับผมแล้วก็เจอกับม้าขาวซึ่งไอ้ม้าขาวเนี่ยผมต้องการม้านะแต่ว่าไม่ใช่ผมมีอานม้ากับชุดเกราะม้า แค่ทำให้มันเชื่อใจเราครับโอเคมันเชื่อใจเรียบร้อยแต่ว่าผมไม่ได้เอาอานมานะแต่พอเดินเรื่อยๆผมก็มีบางอย่างให้ทุกคนดูครับโอเคเราก็เดินตรงนี้จำได้ว่าโทอยู่แถวนี้นี่หว่านั่นนั่นไงครับทุกคนยังไงมันกลายเป็นหินเรียบร้อยครับซึ่งรูปร่างโคตรจะน่ากลัวสำหรับผมนะแต่มอดแฟนตาซีเขาคือโทก็ยังไงก็น่ากลัวนี่ไงครับผมตีมันไม่ได้ครับผมก็งั้นผมจะฝังมันเลยละกันครับซึ่งไอ้โทเนี่ยก็คือมันจะน่ากลัวในตอนกลางคืนแบบมากๆครับผมซึ่งตีอย่างแรงครับผมเกราะเพชรผมเกือบจะเอาไม่อยู่ครับโอเคงั้นผมจะขุดสัก3บล็อกแล้วกันครับมันไม่น่าจะขึ้นได้หรอกครับโอเคนะโอเคขอโทษด้วยนะเพื่อนแต่ว่าเองโคตรอันตรายเลยว่ะผมจะบอกเลยว่าโทษอันตรายมากๆซึ่งก็ดูน้ำด้วยครับโคตรอันตรายโอเคเสร็จเรียบร้อยเราไปสำรวจ dungeon กันต่อเลยครับพอถึง dungeon ผมก็ได้ตัดสินใจต่อตัวขึ้นเพราะผมไม่อยากจะลง dungeon สักเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากมี monster เยอะแล้วก็ผมก็ไม่อยากจะเสี่ยงเท่าไหร่ครับพูดง่ายก็คือผมจะไม่อยากจะเสียเวลากับ monster เท่าไหร่ครับผมก็เลยลัดมาเอาสมบัติเลยแล้วกันครับเพราะว่าคนอย่างผมก็คือไม่อยากเสียเวลากับ monster นะผมคือมาเอาสมบัติเลยแล้วกันนี่ไงครับที่ผมบอกครับผมนี่สมบัติคุ้มค่าผม แต่ผมไม่เสียแรงสักแอะครับผมคุ้มค่าสำหรับผมนะ ส่วน monster ที่รออยู่ข้างล่างก็อาจจะเป็นฟาร์มเก็บเวลสำหรับผมในอนาคตผมนั่นก็คือบอสมิโนทอร์แต่ว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเขาแล้วเขาก็ไม่ทำอะไรเราเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมขุดเลยแล้วกันอันนี้คือดินอะไรก็ไม่รู้ครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ และนี่ก็คือวิธีของผมว่าทำไมของเยอะจัง และตอนนั้นก็คือกลุ่มอัศวินก็อย่าไปหาเรื่องเขาครับ ตอนลงมอดนี่ก็อย่าไปหาเรื่องเขาเพราะเขาตีแรงมาก คือบางตัวก็คือมันแบบ คือเอาง่ายๆก็คือมันเหมือนผู้เล่นทุกอย่างครับผม ขาดแค่อย่างเดียวก็คือมันจะไม่ค่อยจะมีสมองในการต่อตัวสักเท่าไหร่ ถ้ามันต่อตัวได้ก็คือมันจะ OP มากๆครับผม โอเค มี Ender Pearl อยู่งั้นผมจะปาไป ผมจำไม่ได้ฮะว่าผมมาทางไหนนะ น่าจะทางนู้นครับผม โอเคนะ งั้นผมปาเลยแล้วกันครับ น่าจะเป็นทางนี้แหละมั้งเพราะผมเห็นศาลาอยู่ครับผม น่าจะเป็นทางนี้แหละ ถ้าโดนหลุมก็คือผมน่าจะตาย โอเคไม่ตายผม แต่ว่าเสียสองหัวใจ หลุมที่ผมหมายถึงก็คือหลุมถ้ำครับผม โอเคงั้นผมจะไปกล่าวไปคลิปกล่าวอำลาทุกคนตรงบ้านหลังนู้นแล้วกันครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ ถึงผมจะไม่ค่อยจะมีเวลาว่างมาทำก็เถอะ ถึงจะปิดเทอมนะ แต่ว่าพยายามหาเวลาว่างนะครับ